เอาไม่มีเอามึงเอาปะล่ะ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 เอามาดิสันก็มาดิมึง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 ก็มาดิไอ้สัตว์มึงก็มาดิ
มึงกับกูก็มาดิไอ้เหี้ยดิมาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกงโกงโกง
มาดิมาดิ
ดิ
มาดิมาดิมาเจี๊ยบมาดิสัตว์ มาดิเอ๊ะ
เฮ้ยตันไอ้เหี้ย
ให้เราถือดาบเหมือนกันเลย
Moving.
พวกกูมาเล่นยังไงอ่ะกูไม่เคยเล่นอ่ะ
เฮ้ยสวัสดีเฮ้ยมึงเป็นฮอลโลเลยเหรอมึงมาถึงเป็นฮอลโลเลยเหรอ
เออ ไหนดูเลยเลย
เชี่ยดิการเด็กกู
เสียง เสียง
ครึ่งหลอดหายไปแล้ว
นี่ไงไอ้เหี้ยเสียงแมงโกเลีย
อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ยอะไรวะน่ะ
เออกลับกลับ
กลับไปเน็ตนักดาบแล้วกลับกันดีกว่า
กลับ กลับเถอะ นักดาบ เราสู้จอมเวท
Bright future
โอ้ยเฮียแล้ว
ไม่ได้
มันปัดเวทไปได้
กูนึกว่าตัวเวทไอ้ตัวถือขวานไอ้สัส
ไม่ได้ไม่ได้ตัวเอเป็นสเต็งตัวโหดแบบคล้ายๆ LC อ่ะแบบตีแรกอ่ะ
อ๋ อ
Is that a challenge?
คุณน้องชื่ออะไรวะ
อ๋อรู้แล้ว
น้องชื่อเฮียอะไรกูลืมแล้วคุณลูมิเอ้ยไม่ใช่เฮีย โคโตเนะป่ะ
Fear not.
โคโตลีป่ะ
เฮ้ยแล้วโคโตเนะกูมาจากไหนวะเนี่ย
โคโตลี
To the task at hand.
อะไร อะไรอะไร
I apparently.
เอ้ยตีไม่โดน
เอาแล้วทำไมกูโดนลุมอ่ะ
Yes.
ทำไมกูโดนลุมอ่ะ
ปกติเราลุมในเกมเนี้ย
อะไร กูแค่ไม่เข้าไป
เอ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะ
กูก็แค่ไอ้เน็ตเอาดิเอาแม่งดิเน็ตเอาแม่งดิ
เชี่ยอะไรวะ
นี่อยู่นี่
What's the way?
โอ้
ไอ้เหี้ยมาน้ำหมด
You know I.
เฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไร
ไอ้เหี้ยมาน้ำหมด
ไอ้เฮียกูโดนลุมอื้อหือ
ไอ้เหี้ยชิกิเอาไปแล้วหนึ่งตัว
But of course,
โอ้
there's no limit to my improvement.
โอ้โถ
What the fuck ไม่รู้ทำอะไรของกูวะ
ตัวนั้นมึงจะกลายเป็นโหม ดดาร์ก
I like where this is going.
ไม่กลัวไอ้เหี้ย
Yes.
มึงรู้จักปืนเปล่า
โอ้โหเฮียโดนยิงเลยสัส
Hi. Oh, ha, ha, ha.
อันนี้กูทำอะไรได้วะ
เฮ้ยอาตีเอออกไปไล่สัตว์
No.
เอมึงรีบกดไอ้เนี่ยมันต้องกดค้าง
ทำอะไรได้วะต้องค้างเหรอ อ๋อเหรอ อ้า
ได้นะติด
<laughs> วิ่งติดเหรอ วิ่งติดเหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ่ะเฮียตีไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเสียงแม่งบูใส่
ไอ้เหี้ยมานาไม่เคยจะพอเล่นโหมดเหี้ยเนี่ย
พี่เอเขาเล่นเกมอะไร
แม้เลยตัวมึงมันเน้นตอดอ่ะ
A slight mistake.
อ๋อแค่นี้นะ
โอ้โห
ตัวมึงต้องเน้นตีแรก
ไอ้เฮียเต้น โอ้โหไอ้เฮียยิกุไอ้สัส
นี่ไอ้สัตว์เปิดเพลงไม่หยุดเลยเหี้ยยิงแม่งเลยไอ้สัตว์ นั่นนั่นนั่นตัวมึงต้องเล่นกูต้องตีนอย่างเงี้ย
ตีไม่โดนเลยโอ้แรงจัง
อ๋อมันยิงอ๋อยิงจากตรงไหนก็ได้เลยยิงแม่ง
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยอะไรไป
กูเข้าใจละ
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยมิกุ
ไอ้กูมัน
ไอ้เหี้ยนั่นอะไร
เยี่ยมงอะแรง โอ้โหเอาของจางไรมาซะด้วยไอ้สัตว์
อุ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตีไม่ได้
มันเปิดไม่หยุดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่นี่เปิดไม่หยุด
วันไหนถ้าคลิปกูโดนแบนนะกูจะไปตามหามันถึงบ้านเลยมันฆ่าไม่ได้หรอก มันออกอันนี้มามันออกของการตายมา มันเคยออนดิกที่ทำให้เลือดเต็ม แล้วมันขึ้น refresher มาด้วย เฮ้ยโคโตรี่มาดูหน่อยเป้าอยู่ไหนวะ
ที่นี่เปิดทั้งวัน
โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีนั้น ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีบัตเตอร์ไฟ เจ็ดแม่นี้
โอ้โหฟรีคิวเฉย
อ่าเฮ้ย
อ๋อยังแม่งมีปักหน้ากูเลยสัส
อืม เฮียกลางแมปไปสัตว์ตื้นเริงจริง
เสียงแม่งน่ากระทืบใช่ไหม
กูจะ โดนอะไรตอนนี้ก็สิเอาดีเสียงเงี้ย
เอ้ยกูจะโดนไหมเนี่ยไอ้สัส
อย่าไปรอ
ไอ้เหี้ย คลิปนี้กูติดเหลืองไอ้สัส
ตีไม่โดน
ไอ้เหี้ยอะไรสัส
เบาจังอะ damage กูอะ
เอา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 
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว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 
เอา
ไอ้เหี้ยเดือดสัตว์
You never had a chance.
อ่า
ๆโอ้โอ้ไม่ใช่แรงเกินไอพี่
Kirito ไงท็อป
อืมเฮีย
มันเบาไอ้พวกเนี้ย
โอ้ยทำไมกูเตรียมไม่โดนวะไอ้เหี้ยทำไมกูเตรียมไม่โดนวะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินหาเยี่ยมงเฉยเลย
เอาโอ้ยเหี้ย
เจ้าได้ตายโอ้โหไม่ตายเหี้ยไม่ตาย
มาดิ มึงรู้จักปัดกระสุนมาครับปัดกระสุนปัดกระสุน
เจ็บแน่
Ah, yes, that's nice.
เชี่ย โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยดูดเลือด
บ้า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 สักหน่อยมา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 เอ๋เอ้ยไอเอ
โอ้ยเหี้ยเว้ยมันดูดมา
มึงไปเอาไอ้ตัว
ไอเอ
นะไอ้เหี้ย
ต้องฆ่าก่อน
ไอเอ
เอาตัวต้องฆ่าก่อนเออ
เชื่อไม่ตายนะเอาดิเอาดิเอาไม่ดิเอาไอ้เชี่ยนี่ก่อนเอาไอ้เชี่ยนี่ก่อน ไอ้เชี่ยนั่นน่ะไอ้เชี่ยนั่นน่ะเอาดิ เออ
โอ้โหไม่ตาย
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งหลบกันหมดเลยไม่ไหวละ
โอ้ สตัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ อิจิโกะแม่ง
นี่กลัวฟันบ้าเลยสัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งหลบกันหมดเลยอย่าแป๊บนึงนะเจอกูอีก
อิจิโกะแม่งฟันเป็นดาบคู่เลยไอ้สัตว์ เอาไอ้เหี้ยแล้วกูจะขายนี่ทิ้งทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยลืม
ชัดดาวเลย
ไอ้เหี้ยลืมใช้ skill เหี้ยเอ
เจอกูลำดาบ้
ยมันมีตัน
ลำมีดแล้วจากว่ามึงลำมีดอ่ะลำมีด
คาถาลำดาบ
ลำมีดอ่ะเมื่อกี้ หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วอ่ะ
Welcome and
เป็นลำมีดวะ
Instant Kirito.
ฟอซาม เหยียดแม่นี่ปามีใส่กู เฮ้ยไอเสกูช่วยมึงเอง
Moving. I may have overstayed.
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย อ่ะ
อะไรละเฮ้ย
กูเนี่ยอะไรล่ะเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเต๋ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ให้มึงมาให้มึงตายเกิดให้มึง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 เกิด
นี่ไงไอ้โมงเหรอ
โอ้ลำมีด มีดอะลำมีด
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
She is this way.
ไอ้เหี้ย
ลำมีเฉยเลยโมง
ลำมีดอะลำ
เออ
มีดอะ
To be sure.
เชี่ยเอ้ยกูโตกูสู้ใครท้ายเกมไม่ได้เลยเหรอวะ
กูได้
โอ้โหยัดแม่
เดี๋ยวกูขอยิงก่อนกูขอยิงก่อน ไอ้เหี้ยนี่ไม่มีมารยาทอะ
ไม่มีมารยาท
ใครจะรอให้ศัตรูยิงก่อนไหม
เนี่ยตอนนี้เสร็จเริ่มเฮียแล้ว
What the fuck
ไม่ดู ได้ไหมสัส
หาไม่หายก็หายไปเลย
อ้า
รู้จักวิชาลำมีดป่ะวิชาลำมีด
พี่เสลำดับหนึ่งมือ
ลัมบี้ลัมบี้หรือเปล่าลัมบี้
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยแดด
โอ้
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยตัวกูสู้ใครไม่ได้แล้ว
โอ้โหยี่ไม่ได้ตีเลย
เฮ้ยมารยาทมีไหมไอ้เหี้ยคนเขาตีคนก็ยิงอยู่ไอ้สัตว์นี่
โอ้ ย
ยิงคนข้างในไอ้
เอาแม่งดิเอาแม่งดิสัตว์เอาแม่งนี้เอามึงเอาปะล่ะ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 เอามาดิสัตว์ก็มาดิมึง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 ก็มาดิไอ้สัตว์มึงก็มาดิ
มึงกับกูก็มาดิไอ้เหี้ยนี่มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโกงโกงโกง
มาดิมาดิ
กูนี่
มาดิมาดิมาเจี๊ยบมาดิสัตว์ มาดิเอ๊ะ
เฮ้ยตันไอ้เหี้ย
มาดิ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 
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
อะไร
นี่ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
รู้วิธีเล่นแล้วรู้วิธีเล่นแล้ว
กูถามจริงตรงนั้นน่ะกูถามจริง
เกิดอะไรขึ้นวะแต่ตะเกีย
รู้แล้วเรารู้วิธีลำดาบแล้วเรียนวิชาลำมีดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยลำดาบอะ
เอ๊ะเมื่อกี้เราทำเหี้ยอะไรตรงนั้นวะ
เออแต่ไหนจริงแล้วทำอะไรกันตรงนั้นวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูขอยิงก่อนเดี๋ยวไอ้สัตว์
ว้าสะท้อนใจ
ไปกับกูนะมึง
ไอ้ขอเก็บของยาขอเก็บของขอเก็บของยา ไอ้เด็ก
ไอ้เหี้ยนี่
อีโมงยาขอเก็บของก่อน
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยนัดแรงเกิน
เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเหอะ ไอ้แนทไอ้แนท เกสกาเตโจ
บอกเลยเจอวิชาลำมีด
โอ้ย
ตายไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกูมองไม่เห็นตัว
ตาย
ไอ้เหี้ยนี่จะมาหลังไอ้สัตว์
โอ้โหที่ตีที่ท็อปไม่เข้าไอ้สัส
โอ้ยไอ้เหี้ยเดินไม่ออกเลยสัตว์
ถึงปีกูต้องรับมีดแทนแล้วว่าถ้ารับมีดกูฆ่าได้เลยคน
ท็อปไอ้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 เหี้ยแล้วทำไมกูโดนหลุมวะไอ้เหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยไอ้นัดไม่ตายอ่ะ เอาวะเอาวะโอ้โห
มึงคุยอะไรล่ะไอ้เหี้ยมึงตีกูดิ
ตายแล้วมง
โอ้โหเหี้ยติ
โอ้นี่มันไม่ตายมัน
เอ๊
ไอ้เหี้ย
ตาย
ะ
เอ้ยมันไม่ตาย
ไอ้เหี้ยโคตรหนัวเลยสัตว์
เหี้ย
ลำมีดลำมีด
มึงดูดิออกดาบแดงกัน
แม่ลำมีด